บ้านดอนแดงหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านถอน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เป็นหมู่บ้านเป้าหมายโครงการขับเคลื่อนการเกษตร สู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงประจำปีงบประมาณ 2568 มีพื้นที่ทั้งหมด 984 ไร่ และมีประชากรจำนวน 157 ครัวเรือน 780 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมจำนวน 58 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 31 ของครัวเรือนทั้งหมด โดยมีการใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรจำนวน 380 ไร่ และมีสินค้าเกษตรสำคัญที่สามารถเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงได้ก็คือโควากิว โดยมีกลุ่มแปลงใหญ่โคเนื้อโคขุนโควากิวตำบลบ้านถอนที่บริหารจัดการการผลิตและจำหน่ายโควากิวในพื้นที่
ครับสวัสดีครับผมสมพรวงศ์ชยาเกษตรอำเภอท่าบ่อครับสาเหตุที่เลือก นะครับสินค้าเกษตร ของหมู่บ้านสินค้าเกษตรมูลค่าสูงนะครับ เป็นโคเนื้อโควากิวนะครับก็ เนื่องจากว่าเป็นอาชีพ ดั้งเดิมของเกษตรกรนะครับที่เป็นอาชีพเสริมนอกจากการทำไร่ทำนาและทำสวนนะซึ่งทางกลุ่มนะครับก็มีสมาชิกนะครับ ซึ่งมีศักยภาพที่จะสามารถต่อยอดนะครับ กิจกรรมโคเนื้อโควากิว ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ สามารถเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของหมู่บ้านต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายจอมทัพโคชชมพู ประธานกลุ่มโค เนื้อโคขุนโควากิวตำบลบ้านทันครับผม
ครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจประจักษ์โคตรชมพูครับ เป็นรองประธานกลุ่มครับผม
เขาก็ได้ตั้งกลุ่มเริ่มแรกก็เป็นกลุ่ม อาชีพครับ จากนั้นก็พัฒนามาต่อยอดมาเป็นกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มวิสาหกิจมีสมาชิกเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นเขาก็ต่อยอดมาเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ครับ จากกลุ่มแปลงใหญ่เขาก็ไปเชื่อมโยง กับ เกษตรกรที่เลี้ยงงัวคือกันในจังหวัด เชื่อมโยงในรูปแบบเป็นของสหกรณ์ครับ ในกลุ่มของเขา ก็มีการผลิตโค ตั้งแต่โคเนื้อโคพื้นเมืองโคสายพันธุ์ต่างๆที่นำเข้าจากต่างประเทศ และก็มาสู่การเลี้ยงโควากิว ซึ่งถึงณเวลาตอนนี้เขาจะเอาเน้นโควากิว เป็นหลักการเลี้ยงโควากิวของเขาคือการเลี้ยงโคต้นน้ำครับเลี้ยงโคต้นน้ำ เพื่อขายต่อไปให้กับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดโคกลางน้ำและก็โคปลายน้ำอีกเทื่อนึง เพราะว่าการเลี้ยงโคต้นน้ำของเขาเกษตรกรในพื้นที่ในจังหวัดหนองคาย สามารถเลี้ยงได้ ทุกระดับครับ ตลาดก็ตอบรับการผลิตของลูกโควากิวนี่ดีครับ ซึ่งกลุ่มเรามีคู่สัญญามีอยู่3แห่งใหญ่ๆนะครับ เป็นอยู่ในจังหวัดของเขานี่ก็2แห่งต่างจังหวัดอีกก็แห่งหนึ่งแต่การผลิตโคของเขามันยังบ่เพียงพอครับเขาก็อยากได้สมาชิกเข้ามาร่วมการผลิตหลายๆ
สินค้าของกลุ่มเขานะครับ ที่เขาผลิตอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือเป็นลูกงัววากิวนะครับ ผลิตจากแม่พันธุ์ที่เขามีอยู่แล้ว ก็คือเขามีแม่ของบราห์มัน ลูกผสมบราห์มัน ลูกผสมชาโลเล่ลูกผสมแองกัสเขาก็นำน้ำเชื้อสายพันธุ์วากิวเลือดร้อยนะครับน้ำเชื้อที่เขานำมาผสม ซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกับตลาดที่เขารับซื้อเขาพร้อม ว่าตลาดที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องการลูกพ่อใดจังซี่นะครับ ตลาดที่สองนี่ต้องการลูกพ่อใด ตลาดที่สามต้องการลูกพ่อใดเขาก็คือเขาไปเฮ็ด MOU กับเขาไว้ว่าเขาจะผลิตให้เขาเมื่อผสมติดแล้ว ตั้งท้องแล้วคลอดออกมาก็มาเลี้ยงจนอายุ 8 เดือน เขาก็ค่อยจับชั่งน้ำหนักขายให้กับตลาด ซึ่งราคาก็สิได้ตกลงกันไว้ก่อนแล้วว่า ตลาดหนึ่งเนี่ยรับซื้อเขาในราคาเท่าใดสมมุติว่าจังตลาดหนึ่งเนี่ยก็สิเฮ็ด MOU กันไว้ว่ารับซื้อเขาในราคากิโลละ105 บาทถึง110 บาท ซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับออเดอร์ที่แต่ละตลาดอยากได้เนี่ยอยากได้เดือนละ 30 ตัวแต่ว่ายังผลิตให้บ่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขายังขาดสมาชิกขาดแม่พันธุ์ต่างๆ ก็มีงัวหูยาวกับงัวหัวนมครับ จะมีการแจ้งเกิดนะครับ แจ้งเกิดเข้ามายังสหกรณ์เขาว่างัวน้อยตัวนี้เกิดเมื่อใดเป็นลูกแม่ใดลูกพ่อใดเขาก็สิลงทะเบียนไว้นะครับ ถึงเวลาเขาก็สิแจ้งไปสมาชิกผู้นั้นว่า ถึงเวลาสิจับลูกงัวมาส่งแล้วเด้อสั่งกิโลได้เท่าใดก็คิดเป็นเงินให้ ซึ่งเขาซื้อจากสมาชิกณปัจจุบันนี้ก็คือกิโลละ90 บาท
เกษตรกรท่านใดที่สนใจจะผลิตลูกโควากิวหรือว่าจะขายลูกโควากิว กลุ่มของเขาเน้นการผลิตที่ชัดเจนคือแม่พันธุ์ต้องขึ้นทะเบียนพ่อพันธุ์ก็ต้องเป็นน้ำเชื้อที่มีการรับรอง และก็หากเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะร่วมผลิตเชิญนะครับ ที่ตั้ง 355 หมู่ 4 บ้านดอนแดงตำบลบ้านท่อนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย เบอร์โทรครับ 099 073 1117 ครับ หรือติดต่อเข้ามาที่สหกรณ์โคเนื้อหนองคายวากิวจำกัด เบอร์โทร อนุญาตครับเบอร์โทร 085 012 0156 ได้ครับตลอดเวลาครับ แปลงใหญ่กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อโคขุนโควากิวตำบลบ้านถ่อน เลี้ยงสัตว์นำสมัยก้าวไกลพัฒนาสามัคคีสู่ความยั่งยืน